ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามบ่ายๆเด้อครับพี่น้องครับ คิดอยากแบบคิดอยากตำบักหุ่งนะครับเนาะ มื้อนี้แดดร้อนแฮงอยากตำบักหุ่งเผ็ดๆเลยตำใส่บักพริกแห้งเนาะ มาแล้วก็มี เป็นว่าไงล่ะขาหมูพะโล้นะครับเป็นคากินะครับเนาะหรือว่าตีนหมูนั่นเองนะครับตีนหมูต้มพะโล้เนาะมาแซ่บๆนำกันนะครับเด้อมื้อนี้มาคนเดียวเด้อครับเด้อ พ่อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นอยากกิน ก้อยนะครับนี่พ่อเราเฮ็ดก้อยต่างหากแล้ว มีข้าวปุ้นนำ สองขา สองตีน <laughs> ต้มเปื่อยๆเลยครับ ส่วนแม่มาแล้วเด้อครับเด้อแม่ เพิ่นบ่ค่อยอยากเข้ากล้องนำปานใด ต้มโดนเติบ ไปตลาดมาครับ ได้มา อันนี้ได้มาหกขาบ่เพิ่นเอิ้นจั่งใด ขาจอกหกอัน คิดอยาก อันนี้โรยเม็ดสะตอแซ่บๆเลยนะตำบักหุ่งเนี่ย อันนี้ผมบ่เคยกินจักเทื่อนะครับ เทื่อแรกของผม หมากแลดิบบ่ งานถ้าผมเอิ้นผิดจั่งใดก็ ขอโทษหลายๆเลยครับ <laughs> เอาไว้นี่นะ ซั่วกับข้าวปุ้นเนาะพี่ ให้กัปตันครับ กัปตันมานั่งเบิ่งอยู่ข้างๆ <laughs> กัปตันกับกระเป๋า เป๋า พาพ่อไปหาหมอมาครับ คิดอยาก คือสิแซ่บ อันนี้แบบเป็นขมๆ จั่งใดบ่จัก เป็นคือขมคือยางบักหุ่งนี่แหมครับ <laughs> แต่ว่ามันต้องเป็นรสชาตินี้อยู่แล้วบ่ ลองใหม่ เป็นไง เป็นคือยางบักหุ่ง ผมคิดว่ามันสิแซ่บ ผมซื้อมาหลายเลย มันขมๆ เห็นเขาเจ้ากินซะช่วงแซ่บแท้ พริกสีรสชาติดีกว่าครับ ตุ๋นแบบเปื่อยๆ ตำบักหุ่งนี่ใส่กระเทียมแบบหอมขนาด กัปตัน โอ้ ลักเผ็ดอยู่ตัวนี้ แซ่บ ปาดโธ่ จั่งใด๋ค่อยสิกินได้ ตัวนี้ต้องเอามีดปาดเอา ยังบ่อยากต้มโดนนะ แต่ข้างนอกเปื่อยเบิดอยู่ ว่าตรงเอ็นมันอยาก บ่ทันได้เปื่อยปานใด ผ่านอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแบบอันเนี้ย หมากอันเนี้ย บ่ค่อย บ่ค่อยละ บ่มักเลยครับ อันนี้มันแบบขมคือยางบักหุ่งนี่ สำหรับผมบ่มักปานใดเนาะ มันอยากขมอยากขิว มันข้าวปุ้นเกือบเบิดเลยพุ้นน่ะ เอ้า สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับเด้อ เดี๋ยวแบบหาวิธีกล่อมแม่มาเข้ากล้องนำเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นอยากอายแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพุ้นละ เดี๋ยวผมกล่อมลาวได้ก่อนเนาะ เพื่อลาวมาเข้านำเนาะ เอา ค่อยพ้อกันมื้อหน้าเด้อครับเด้อ สุขสำบาย ร่ำรวยเงินทองเบิดสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ